สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับสองแสบคือเก่าพี่น้อง น้องชายของน้องดำ เอาข้าวจี่มาสู่กิน เอาอีกอยู่ยิ้ม เอาอีกบ่ อึ่งเอาอีกบ่ กินมันเบิดซะก่อนสิเอาให้ นั่งกินเนี่ยติเฮ้ย อีจ่อยสิญาดนี่ น่ะมันนำลังอยู่นะอึ่ง มึงระวังอึ่ง มึงระวัง เกิบก็คือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย หมวกก็คือกัน สองแสบบ่มีหม่องอยู่ พากันมาอยู่คันหนอง หยิบกินแล้วสิเอาให้อีกนี่ กินมันเบิดแล้วมาเอาอีก นั่งหันหลังใส่อีก เตะลงหันเด้เนาะ ใครแต่ว่าฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็อยู่ได้ คันฝนตกแล้วพอแฮงบ่มีหม่องอยู่ เถียงก็ถืกเขาจูด อีจ่อยมันก็มายืนเป็นนางเอกอยู่เนาะจ่อย <laughs> กินเนาะ บัดสิว่าซื้อมาก็คือซื้อสาวจ่อยแท้บัดสิว่า อึ่งมันไปจอบนำมึงอีกแล้วอึ่ง อย่าเฮ็ดมัน มันสิถืกแขวมัน เบิดแล้วยิ้ม เบิดแล้ว โอ้ย หมดนี่กะเนาะ ข้าวจี่กับนมพี่น้อง เอามาสู่สองแสบอรหันต์กิน มาเลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัวคือเก่ามานี่ กินมันเบิดแล้วมาเอา สิใส่นมให้เองนี่ พี่น้อง แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่อึ่ง แซ่บ มาเอา มาเอา สิเอาใส่นมให้นี่ ไผมาก่อนได้ก่อน ใส่นมให้เด็กน้อยก่อนเด้อพี่น้อง เอาข้าวจี่ใส่นมก่อน ที่สองพี่น้อง เบิดผู้ละสองปั้น โอ้ โอ้ โอ้ย ตกลงหันซะ นั่งซะกะบ่คัก อีจ่อย ยับไปแม่จ่อย แซ่บบ่ เมือบ่อยู่นำเฮา ฮะ เมือบ่กินน้ำเป๊ปซี่นะยิ้ม ฮะ บ่นิ่ม ยิ้ม เมือบ่กินน้ำเป๊ปซี่นะ อ้าว กินข้าวจี่แล้วผัดบ่เมือบาด แล้วแหละ กัดใส่ไว้ไว้ นมย้อยถิ่มเบิดแล้ว โอ้ย น่ะ ในมือน่ะ แล้วบ่บัดนี้ดำนาน่ะ บึ้ง ยังหลายบ่นาน่ะ เออ โตคือบ่ดำ หึ ไผซื้อเกิบให้น่ะ
ลุงผากมา
ลุงผากมา คือผากมาให้คือกันแท้เนาะ ลุงนี่ก็ได้ สีเดียวกันอีก หมวกก็สีเดียวกันอีก เบิ่ง จ่อยนี่ ยับเกินมันสิตะลูดลงเลยนะ ข้าวจี่สิถืกขี้ดินนะ เอาข้าวจี่ใส่นมมาสู่เด็กๆ กินพี่น้อง พ่อกับแม่ดำนาอยู่พู้น พู้น น้องดำนี่ พู้น ดำนาอยู่พู้น งุมเงิงงุมเงิงอยู่ บ่ได้ย่างไปใกล้เพิ่น เอาข้าวจี่ให้เด็กๆ กินก่อน กินอิ่มแล้วไปสอแม่เด้อ เออ กินอิ่มแล้วพากันเล่นอยู่เด้อ อย่าลงน้ำเด้อ อย่ามันตกเด้อ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย กินกัดใส่กัดใส่ <laughs> อีจ่อยกะเวียนอยู่มันอยากนำ กัดเอา กัดเอา เออ กัดเอา ยิ้มกะ อีจ่อยนำ มึงยิ้ม <laughs> หมากะนำอยู่ <laughs> หัวเหียงหัว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่ง ชวนเมือนำบ่ว่าซั่น โอ้ย มดขึ้นกะตา กูได้ยิ้ม มดขึ้นกะตา ตึกจิหล่อกับตั๊กแตน โอ้ย ลงไปยังเนาะ อันน่ะน้ำเด้อหันเด้อ ขึ้นมาแม่ แล้วแล้วเนาะบัดนี้ ยังอยู่ไสอีก มันยังสิฮอดมื้ออื่นอยู่ บ่ทันได้เพลนอยู่กะ
เต็มตาเลย
หากะ 10 โมงหนึ่ง ยังเต็มบัดสี่นะ
เต็มสอง
นี่ เออแม่นความมึงยอดเอ้ย
สบายดีป่าลุง
ดำไปไว้เนี่ยดำเอ้ยหมู่แล้วเบิดแหละ โพดโพดำหน้าก่อนหมู่
เห็นเงินดอกในโทรศัพท์จากนก
เออ
จะได้อันได้ซิปไปจัก
ไปโทรมานครผู้สาวบ่
เออเออ
เออ
เออเออเออ
มีแต่เออกับเออบาดนี่
แล้วแล้ว ห้วยดำหน้าอีนี่นะเลือดหน้าท้องไห้นี่
เนี่ยยังดำนะ
เรือหน้าแล้วแล้วยังเรือหน้าสองไห้จังใดวะ
ยังบ่แล้วทางนี้ก็ได้เจ้าก็ได้ ห้วยช่องไห้ก็มีแต่ไห้ใหญ่กะก็บ่มีทางนี้ก็ได้โอ้ยมันบ่มีไฟลกกะนี่
อืม แม่นแล้วนะ <laughs> ว่าตัวห้ามเลย
ไฟสิลกกะ
เออ
โอ้ยตอนนั้นบ่ายพุ่นละ
ตอนนี้พี่เท่เลย
เออ
คือใส่หน่อยแท้กะยังบ่หลายหนึ่งกะ
2 โมงแชร์แล้วไปดอกพอดีแล้วทางนี้
อืม
เราไปขี่อยู่ป่าเพิ่น แคทแคท
โดนหลอกนะเนาะเฮ้ยหอดผู้ละได้สองแสบนะ
แล้วกล้าเขาอีกแล้ว
กล้าไผ
จากเขาสิไทยดำ
กล้าทางนี้ก็บ่อึดกล้าน่ะ
กะสองตาผู้กะสีดำเบิดบ่
หน้าช่องเทวนี่
หน้าเขาเตือนกับเป็นเท่าไรตากะน่ะ บอกมึงสิบอกไงได้เงินผม
ยืม
ให้เขาเจ้าไทยโลด กล้าจะเตือนก็บ่ได้อึดกล้าเฮาเองนี่เด้
อืมสองตาบักยาวหนึ่งมันสีดำเบิดหันกันนะ
ดำหนังว่าดำสีจะกลางด้วยเหรอเอ้ย
เขาเจ้าด่วนเขาเจ้าดำโลดภาคลายอยู่ทั้งนี้
ไปโยก
ไผหมัดก้านะบ่คือมาพี่ลึกพี่โลแท้บ่
จ้ะ
แจ็คมันไพ่ลบว่ะ
กูหมัดมันคือบ่มีตัวลุยกูว่ะ
บุลุยแล้วบ่ได้ดำแม่
โอ้ขวดมาหมัดน้ำมันนี่
เออ
คือเจ้าแหละมัดมัดใหญ่ๆใหญ่ๆแล้ว
พ่อว่านี่นะบ่ยาก
แก้มัดดำ นี่ซัมซุงอะไร มัด
iPhone 7
โอ้คน12
iPhone 12
ตัวเจ้านี้ เจ้าก็ยังบ่รอดแล้วก็บ่ว่า
ยังคิดว่ามัดก้าหมูวะ <laughs> อันเตะขาเอาขางตีนเตะน่ะ
ถ้าสเตือนก็มีอยู่ในหน้านี่ก็ต้องกล้า มันสิยาก
หน้าสะเตือยมาโลกโลดหน้าสะเตือยมาโลกโลดเขาจะผ้าเขาจะโลกโลดทั้งนั้นน่ะ เขาเจ้าดำโลด